แน่นอน ต่อไปนี้คือบทความ YouTube ความยาวประมาณ 1,200 คำในภาษาไทยเกี่ยวกับ F16 Fighting Falcon สำหรับใช้ในวิดีโอ YouTube หัวข้อ F16 Fighting Falcon อภิมหานักล่าทางอากาศของศตวรรษที่ 21 คำบรรยายวิดีโอ Description F16 Fighting Falcon คือเครื่องบินขับไล่ความเร็วเหนือเสียงที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลก ออกแบบมาเพื่อโจมตีทางอากาศและภาคพื้นดินด้วยประสิทธิภาพสูง วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกถึงความลับด้านเทคนิค พลังการทำลายล้าง และเหตุผลว่าทำไม F16 จึงยังเป็นหนึ่งในขุนศึกทางอากาศที่ทรงพลังที่สุดของโลก บทความ YouTube ความยาวเครื่องหมายตัวหนอน 1,200 คำ บทนำ F16 Fighting Falcon หรือ เดี่ยวนักสู้ เป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดในประวัติศาสตร์การบินทางทหาร สหรัฐอเมริกาได้พัฒนา F16 ขึ้นในช่วงปี 1970 โดยมีเป้าหมายในการสร้างเครื่องบินขับไล่ที่มีความคล่องตัวสูง ราคาถูกกว่า F-15 และสามารถใช้งานได้ทั้งในภารกิจสกัดกั้นทางอากาศและการโจมตีภาคพื้นดิน ประวัติและการพัฒนา F16 ถูกพัฒนาโดยบริษัท General Dynamics ปัจจุบันคือ LockheedMartin และเปิดตัวครั้งแรกในปี 1974 ในช่วงสงครามเย็นโดยมีจุดประสงค์เพื่อให้ตอบโต้ภัยคุกคามจากเครื่องบินรบของสหภาพโซเวียต เช่น MiG-21 และ MiG-23 ในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา F16 ได้ถูกผลิตมากกว่า 4,600 ลำ และส่งออกไปยังมากกว่า 25 ประเทศทั่วโลก เช่น อิสราเอล ปากีสถาน อียิปต์ กรีซ ไทย และเกาหลีใต้เป็นต้น ข้อมูลทางเทคนิค Technical Specification ผู้ผลิต LockheedMartin ประเภท เครื่องบินขับไล่หลายบทบาท ความเร็วสูงสุด มากกว่าแมค 2 2,400 กิโลเมตร ชั่วโมง ระยะปฏิบัติการ ประมาณ 4,200 กิโลเมตร ความสูงเพดานบิน 15,240 เมตร อาวุธ ปืนอัตโนมัติ M61 วูลกัน ขีปนาวุธ AIM-9 M-120 AGM-65 Maverick ระเบิดนำวิถี JDAM ระเบิดอิสระ MK เศษ-82/84 ระบบเรดาร์ and APG 68 หรือเรดาร์ AESA รุ่นใหม่ ความสามารถพิเศษ ความคล่องตัว F16 ได้รับการออกแบบด้วย Fly-by-Wire System ซึ่งช่วยให้เครื่องบินสามารถควบคุมได้แม่นยำและทำมุมโจมตีได้สูงโดยไม่สูญเสียการทรงตัว โดดเด่นด้านการโจมตีหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการสกัดกั้นทางอากาศ การโจมตีภาคพื้นดินหรือภารกิจลาดตระเวน ราคาที่คุ้มค่า เมื่อเทียบกับ F-15 หรือ F-22 แล้ว F-16 มีราคาต่อเครื่องที่ถูกกว่าหลายเท่า ความทันสมัย เครื่องรุ่นใหม่เช่น F-16V Viper มาพร้อมกับระบบเรดาร์ AESA จอแสดงผลแบบสัมผัส และระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง F16 ในประเทศไทย ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศแรกๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่จัดหา F16 เข้าประจำการในกองทัพอากาศไทยโดยเริ่มต้นในช่วงปี 1980 ปัจจุบัน F16 ของไทยได้รับการอัปเกรดเป็นรุ่นที่ทันสมัยมากขึ้น เช่น F16 ADF และบล็อกเศษ 50/52 F16 มีบทบาทสำคัญในการป้องกันน่านฟ้าของประเทศไทย และยังถูกใช้ในการฝึกซ้อมร่วมกับพันธมิตรระดับโลก เช่นสหรัฐอเมริกา สิงคโปร์ และอินโดนีเซีย การใช้งานทั่วโลก F16 ไม่เพียงแต่เป็นเครื่องบินขับไล่ที่สหรัฐใช้งานเท่านั้น แต่ยังเป็นที่นิยมไปทั่วโลก อิสราเอล ใช้งานรุ่น F16I Sufa ที่ปรับแต่งเฉพาะ ปากีสถาน ใช้รุ่น F16C ดีในภารกิจสำคัญทางชายแดน กรีซและตุรกี ใช้ F16 เป็นเครื่องบินหลักในการลาดตระเวนและป้องกันอธิปไตยทางอากาศ เกาหลีใต้ ใช้รุ่น F16K และมีการผลิตร่วมในประเทศ ความสำเร็จในสนามรบ F16 ได้เข้าร่วมในสงครามและภารกิจสำคัญหลายแห่ง เช่น สงครามอ่าว 1991 ใช้ในการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินในอิรัก สงครามคอซอวอใช้เป็นเครื่องบินโจมตีเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ สงครามในอัฟกานิสถานและซีเรีย สนับสนุนภารกิจของ NATO และพันธมิตร รุ่นใหม่ล่าสุด F16V Viper F16V เป็นรุ่นล่าสุดที่ถูกพัฒนาให้ทันสมัยยิ่งขึ้น ด้วยเรดาร์ AESA and APG 83 ระบบอาวุธที่รองรับขีปนาวุธขั้นสูง ระบบควบคุมการบินใหม่ล่าสุด ความสามารถในการรบแบบเครือข่ายร่วมกับระบบรบอื่น เช่น AWACS และ F-35 จุดเด่นเมื่อเทียบกับเครื่องบินอื่น เทียบกับ F-35 แม้ F-16 จะไม่สามารถเทียบกับ F-35 ได้ในเรื่องการล่องหนและเทคโนโลยี แต่ในด้านต้นทุนและความคล่องตัว F-16 ยังคงได้เปรียบ เทียบกับ JF-17 หรือ MiG-29 F-16 มีระบบเรดาร์และระบบอาวุธที่ทันสมัยกว่า รวมถึงมีประสบการณ์การรบจริงมากกว่า บทสรุป F16 Fighting Falcon คือสัญลักษณ์ของความสำเร็จในการพัฒนาเครื่องบินขับไล่ที่สมดุลทางด้านราคา ประสิทธิภาพและการใช้งานในสนามรบจริงไม่ว่าจะผ่านไปกี่สิบปี เครื่องบินลำนี้ยังคงอยู่ในแนวหน้า และถูกปรับปรุงให้ตอบสนองต่อภัยคุกคามในยุคใหม่อย่างต่อเนื่อง #เครื่องหมายสี่เหลี่ยม F16 Fighting Falcon เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องบินรบเครื่องหมายสี่เหลี่ยม F16 ไทยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องบินขับไล่เครื่องหมายสี่เหลี่ยม F16 Viper เครื่องหมายสี่เหลี่ยมกองทัพอากาศเครื่องหมายสี่เหลี่ยม F16 Thailand เครื่องหมายสี่เหลี่ยม FighterJet เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไทย AirForce เครื่องหมายสี่เหลี่ยม LockheedMartin หากคุณต้องการให้แปลงเป็นเสียงพากย์ทำสคริปต์แบบเล่าเรื่องหรือเพิ่มภาพประกอบให้เหมาะกับวิดีโอ YouTube แจ้งผมได้เลยครับ